เคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งเรารักใครบางคนมากจนมองไม่เห็นความจริง เคยไหมที่เราเลือกเชื่อ เลือกไว้ใจ เลือกยอมทน โดยที่ลึกๆก็รู้ว่าอะไรบางอย่างมันผิดไปจากความเป็นจริง แต่เพราะคำว่ารักเรายอมหลับตา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า อย่าให้ความรักทำให้ตาบอด ฟังแวบแรกอาจรู้สึกเหมือนเป็นคำเตือน แต่ถ้าฟังให้ลึก มันคือประตูบานหนึ่ง ที่จะพาเราเข้าใจความรักอย่างแท้จริง ลองจินตนาการว่าเราถือเทียนเล่มหนึ่งไว้ในมือ เทียนเล่มนั้นคือความรัก แสงจากเทียนทำให้เราเห็นเส้นทางในความมืด มันอบอุ่น มันพาเราไปข้างหน้า แต่ถ้าเราเอาเทียนนั้นจ่อไว้ใกล้หน้าจนเกินไป แสงที่ควรจะช่วยให้เรามองเห็น กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเลย ความรักก็เหมือนกัน ถ้ารู้จักวางให้เหมาะสม มันจะสว่าง แต่ถ้ากอดแน่นเกินไป ยึดแน่นเกินไป ไม่ยอมปล่อยวางเลย เราก็จะมองไม่เห็นความจริง ไม่เห็นแม้กระทั่งตัวเอง พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามให้เรารักใคร แต่ท่านสอนให้เรารู้จักรักอย่างมีปัญญา รักอย่างตื่น ไม่ใช่รักอย่างหลับไหล ไม่ใช่รักจนทำลายตัวเอง ไม่ใช่รักจนหลงลืมความจริง มีคนเปรียบว่าความรักที่ขาดปัญญาก็เหมือนคนตาบอดที่จับช้าง จับแค่หางก็เชื่อว่าช้างคือเชือก จับแค่ขาก็คิดว่าช้างคือเสา เรารู้แค่มุมเดียวของความจริง แล้วด่วนตัดสินว่านี่แหละคือทั้งหมดของความรัก แต่พระพุทธเจ้าทรงชวนให้เราลองลืมตา ลองมองให้รอบ ลองเข้าใจให้กว้าง จะได้ไม่เผลอเอาใจไปฝากไว้ผิดที่ บางครั้งความรักก็เหมือนสวนดอกไม้ ถ้าเราดูแลมันด้วยความเข้าใจ มันรดน้ำ พรวนดิน มันก็จะงามและหอม แต่ถ้าเราหวงจนเกินไป เอากระถางไปวางไว้ในตู้ปิดแน่น ไม่ให้โดนแดด ไม่ให้โดนลม สุดท้ายดอกไม้ก็จะเหี่ยว เพราะมันไม่ได้รับสิ่งที่จำเป็น ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดไว้จนขาดอากาศหายใจ แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ทั้งสองฝ่ายได้เติบโต เป็นความรักที่วางอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ไม่ใช่ความหลง เพราะความหลงทำให้ตาบอด แต่ความเข้าใจทำให้ตื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าให้ความรักทำให้ตาบอด ไม่ใช่เพื่อจะให้เรากลัวความรัก แต่เพื่อจะให้เรารักอย่างมีสติ เพราะรักที่ดีต้องไม่ทำให้เราหลงทาง รักที่แท้จริง ไม่ใช่รักที่ทำให้เราลืมตัวเอง แต่เป็นรักที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น บางคนยอมทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจ เพียงเพราะกลัวว่า ถ้าปล่อยมือแล้วจะไม่มีใครรักอีก แต่การยอมทนอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ ก็เหมือนการเดินหลงป่า ยิ่งเดินยิ่งลึก ยิ่งหาทางออกไม่เจอ แต่ถ้าหยุดหันกลับมา ถอยหลังตั้งหลักใหม่ เราอาจจะเจอเส้นทางที่แท้จริงของเรา ธรรมะของพระพุทธเจ้าคือแผนที่ ที่ช่วยให้เราหาทางออกจากป่าแห่งความหลง ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่คือทุกเรื่องของชีวิต ยิ่งเราเข้าใจธรรมะ เราก็ยิ่งเข้าใจตัวเอง และเข้าใจความรักในแบบที่ไม่หลง เคยมีคนถามว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังตาบอดเพราะรักอยู่หรือเปล่า คำตอบอาจไม่ชัดเจนเหมือนสูตรคณิตศาสตร์ แต่ให้ดูว่าความรักนั้นทำให้ใจเรากว้างขึ้นหรือแคบลง ทำให้เรากล้ารักตัวเอง หรือกลัวที่จะอยู่คนเดียว ทำให้เราดีขึ้นหรือเจ็บซ้ำซากโดยไม่มีทางออก พระพุทธเจ้าสอนว่า สติเป็นเหมือนแสงไฟในความมืด ถ้าเรามีสติเราจะไม่หลง ถ้าเรามีสติความรักก็จะไม่กลายเป็นความทุกข์ เพราะเราจะรู้ว่าอะไรควรถือไว้ อะไรควรวางลง ลองถามตัวเองเงียบๆว่า ความรักในชีวิตเราตอนนี้ ทำให้เรามองเห็น หรือทำให้เรามองไม่เห็น ความรักที่ดีไม่ใช่รักที่ไม่มีปัญหา แต่เป็นรักที่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา ด้วยความเข้าใจและไม่หลอกตัวเอง เหมือนการเดินทางไกล ที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เรายังเดินไปด้วยกันได้ เพราะเราเข้าใจว่า ทั้งตัวเราและอีกฝ่าย ต่างก็เป็นมนุษย์ที่ยังต้องเรียนรู้ ความรักที่แท้จึงไม่ได้อยู่แค่ในช่วงเวลาหวานชื่น แต่มันคือความสามารถในการให้อภัย เข้าใจและเติบโตไปด้วยกัน โดยไม่ลืมว่าตัวเราก็สำคัญพอที่จะไม่หลงลืมความจริง เพราะฉะนั้นคำว่าอย่าให้ความรักทำให้ตาบอด ไม่ใช่คำเตือนที่น่ากลัว แต่คือไฟฉายที่ส่องทางให้เราเห็นความรักแบบใหม่ แบบที่ไม่ทำร้ายตัวเอง แบบที่เข้าใจว่า รักแท้ไม่ใช่รักที่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียตัวตน ให้ธรรมะนำทาง ให้ความเข้าใจเป็นรากของความรัก แล้วเราจะไม่หลง ไม่ตาบอด แต่จะรักได้อย่างมีสติ มีแสงสว่างในใจ บางครั้งเรารู้สึกเหมือนความรัก เป็นพลังมหาศาลที่เราควบคุมไม่ได้ มันพาเราเหวี่ยงขึ้นสูงจนเหมือนจะบินได้ และบางทีก็ดึงเราลงต่ำจนแทบหายใจไม่ออก แต่นั่นไม่ใช่เพราะความรักร้ายหรอก เป็นเพราะใจเรายังไม่มีหลัก ยังไม่รู้จักตั้งตัวเองให้มั่น พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราเผลอไปยึดในสิ่งที่ไม่มั่นคง ความทุกข์ก็เกิด ความรักที่ไม่มีปัญญา ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของอุปาทาน เรายึดว่าเขาจะต้องอยู่กับเรา เรายึดว่าเขาต้องไม่เปลี่ยนไป เรายึดว่าเราต้องมีเขาเท่านั้นจึงจะมีความสุข แต่ชีวิตจริงไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่ตามใจเรายึดไว้ แม้แต่ตัวเราเองยังเปลี่ยนไปทุกวัน แล้วคนอื่นจะไม่เปลี่ยนได้อย่างไร เมื่อเราเข้าใจธรรมะของความไม่เที่ยง เราจะไม่หลงกับความคาดหวังในรัก เราจะเริ่มเรียนรู้ว่า ความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องครอบครอง แต่เป็นสิ่งที่เราควรเข้าใจ และให้อย่างไม่หวังผล เหมือนสายลมที่พัดมาเย็นสบาย แล้วพัดจากไป เราไม่อาจรั้งลมไว้ได้ แต่เรารับความเย็นนั้นไว้ในใจได้ ไม่ใช่เพื่อจะเศร้าเวลาไม่มีลม แต่เพื่อจะรู้ว่าในชีวิตยังมีสิ่งงดงามเกิดขึ้นเสมอ แม้มันจะมาแล้วจากไป ใครบางคนอาจเป็นลมเย็นในชีวิตเรา ไม่ได้มาเพื่ออยู่กับเราตลอดไป แต่เพื่อสอนให้เราเรียนรู้ว่า เราเคยได้รับความอบอุ่น และความอบอุ่นนั้นเราสร้างเองได้เสมอ ถ้าเรามีธรรมะในใจ เราจะไม่กลัวการอยู่คนเดียว เราจะไม่กลัวการสูญเสีย เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งล้วนมาแล้วก็ไป ความรักก็เป็นหนึ่งในนั้น และสิ่งที่สำคัญกว่า คือขณะที่มันยังอยู่ เราได้รักด้วยใจที่มีสติไหม มีคนบอกว่าความรักก็เหมือนน้ำในแก้ว ถ้าเรากระหายแล้วดื่ม มันก็ชื่นใจ แต่ถ้าเราหวงจนไม่ยอมดื่ม เก็บไว้นานวัน น้ำก็เน่า ความรักที่กลัวเสีย กลัวหมด กลัวไม่พอ กลัวเขาเปลี่ยน ก็เหมือนคนถือแก้วน้ำแล้วไม่กล้าดื่ม เพราะกลัวจะไม่มีน้ำอีก สุดท้ายก็ไม่ได้ดื่ม ไม่ได้สุขใจ แล้วยังต้องทิ้งน้ำเน่าไปอีก ในธรรมะไม่มีคำสอนให้เราหนีจากความรัก แต่สอนให้เรารู้จักรักอย่างรู้เท่าทัน ให้เรารู้จักมองดูใจตัวเองว่า เรากำลังรักเพราะเข้าใจหรือเพราะกลัว เรากำลังให้หรือเรากำลังขอ เรารักเขาหรือเรากำลังหลงความรู้สึกดีที่ตัวเองได้รับจากเขา เมื่อความรักเกิดขึ้นพร้อมกับสติ เราจะไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหลอก เพราะเราจะไม่หลอกตัวเอง เราจะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียใจ เพราะเรารู้ว่าความเสียใจไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียน บทเรียนที่พาเราเติบโต ชีวิตคือการเดินทาง และความรักก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ระหว่างทาง เราอาจพบใครบางคนที่เดินร่วมทาง อาจจะเดินด้วยกันไปสักพัก หรือไปจนสุดเส้นทาง ไม่มีใครรู้ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้แน่ๆ คือเดินด้วยใจที่ตื่นรู้ เดินด้วยความเมตตา ไม่หลง ไม่ยึด ไม่กลัว พระพุทธเจ้าทรงตรัสเสมอว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ในชีวิตประจำวัน อยู่ในความคิด อยู่ในใจ แม้แต่ในความรัก ถ้าเรามองให้ลึก เราก็จะเห็นธรรม เพราะรักนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ธรรมะเคยกล่าวถึง มีสุข มีทุกข์ มีเกิด มีดับ มีการยึด มีการปล่อย มีความเมตตา มีความโลภ มีทั้งสิ่งที่ทำให้เราตื่น และสิ่งที่ทำให้เราหลง คำว่าอย่าให้ความรักทำให้ตาบอด คือการชวนให้เรามีแสงในใจ เพื่อจะมองเห็นว่าสิ่งที่เรารักนั้นคืออะไร เรารักเขาเพราะเขาเป็นใคร หรือเพราะเราเหงา เรายอมเปลี่ยนตัวเองเพราะอยากดีขึ้น หรือเพราะกลัวจะถูกทิ้ง เรากำลังให้ หรือกำลังรับ เมื่อเรามองเห็นคำตอบเหล่านี้ด้วยใจที่ไม่ตัดสิน เราก็จะเริ่มรักได้อย่างไม่เจ็บ เริ่มรักได้อย่างที่ไม่ต้องเสียความเป็นตัวเอง บางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อแสวงหารักที่ไม่มีวันเปลี่ยน แต่ในธรรมะพระพุทธเจ้าสอนว่าไม่มีสิ่งใดไม่เปลี่ยน แม้แต่ใจเราเอง แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือกฎของธรรมชาติ คือความจริงที่ว่า เมื่อมีรักก็มีโอกาสที่จะผิดหวัง เมื่อมีใจก็มีโอกาสที่จะทุกข์ แต่เมื่อมีธรรมะในใจ ความทุกข์ก็ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่ดี ถ้าเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่ต้องกลัวความรักอีกต่อไป แต่จะกล้ารักอย่างรู้เท่าทัน กล้ารักโดยไม่หลง กล้ารักโดยไม่ตาบอด และเมื่อวันหนึ่งที่รักนั้นจากไป เราก็ยังคงอยู่ด้วยหัวใจที่เบาสบาย เพราะเราได้รักอย่างแท้จริงแล้ว ไม่ใช่รักแบบยึดมั่น แต่รักแบบปล่อยวาง ก่อนจะจบเรื่องนี้ อยากชวนกลับมาทบทวนบางสิ่ง ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องรีบหาข้อสรุป แค่ลองถามตัวเองเงียบๆด้วยใจที่ซื่อสัตย์ว่า ตอนนี้เรากำลังรักอย่างเข้าใจ หรือกำลังหลงโดยไม่รู้ตัว เรากำลังมองเห็น หรือกำลังปิดตาตัวเองด้วยคำว่ารัก ความรักที่เรามีทำให้ใจเรากว้างขึ้นหรือแคบลงกว่าเดิม ความรักนั้นเติมเต็มเรา หรือทำให้เราหลงลืมตัวเองไปทีละน้อย บางทีคำตอบที่ได้อาจไม่ต้องพูดออกมาให้ใครฟัง แค่ได้รู้ไว้ในใจก็เพียงพอแล้ว ที่จะเปลี่ยนการรักครั้งต่อไป ให้เป็นรักที่ตื่น ไม่ใช่รักที่ตาบอด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสติสมาธิ สาธุ